ค่ะนะ
สวัสดีค่ะ
มาหยัง อีปีนี่มาหยัง
อีพีนี่มาเพิ่งแม่ลา
มาเบิ่งแม่หลาบดำนาติ
ลำเนื้อจ้า
เฮ็ดหยัง มาดำนาหรือมากินขนม
กินขนม
เอ้ยอย่าจับ นี่ที่เฮียอ่ะ เอากิน โศกสดโยกสด อ้าอ้ามอ้ามมาที่นี่ เออนั่นเห็นบ่นั่นนั่นล่ะเขาเอิ้นยกสดอ่ะ เอาอีก นั่นเขาเอิ้นยกสด อร่อยปะ
อืม
<laughs> อันนั้นยายกาบเริ่มบนแล้วยายกาบเริ่มบนแล้วจ้า
อืม
พ่อยี่กิ่งมาว่าดีเดี๋ยวให้พ่อยี่กิ่ง โทรบอกพี่เฟิร์น เฮ้ยเฮ้ยกบตัวว่าไง เอาจักคลิปกันแม่ ดำนาดำนามาพี่ยกมาพี่ยกมาพี่
我怎是在这的？
เออนั่งลง เมียนมานาหรือมากินขนมนี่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 ขนม
กินขนมจ้า
<laughs>
มากินขนมจ้า
เพิ่นน้องพิมพ์มาสั่น เดี๋ยว
โอ้ยน้ำน้ำพานาพิม
มาดำนะใส่น้องพิมพ์แม่จ้าว่าสั่นว่ายังไง
มาดำน้ำพานาพิมนะจ้า เอาอีก
ดีกระเทออกมาสั่นวะนั่น นั่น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  เมียนมาดำนาเด้อมากินขนม เมียนปะ
อ่าใส่ช็อกโกแลต
เขาว่าเงี้ยกา
ไม่อยากไปใส่
พูดแม่หลาไปเอางวะ
อันนั้นไม่ได้ดิ
อันนั้นไม่เงี้ยใหญ่ อันนั้นไม่เงี้ยกาบ อันนั้นพะยี่กบ
ไม่ได้ซื้อเสีย
พะยี่ถือเสียออกมาตีเล็กน้อยว่าสั่น
อืม หมดแล้ว
<laughs> เมื่อแล้วก็เก็บไว้ถุงมันนะอย่าถิ่มลงให้นะ
งานไข่ดาว อืมมีไข่ดาวอีก
ไปเบิ่งเปียงเนี่ย
ป๊าด
กินให้เบิดก่อนกินช็อกโกแลตให้เบิดก่อน
ไอ้ตัวไม่ได้ได้เนาเนาของไม่กัดได้เต้ามันเนา
อืม อีพี่นี่มา ดำนามาดึงไม่ใหญ่กาบดำนาพุ่นไม่ใหญ่กาบดำนาอยู่พุ่น เอาเมียนผู้ใดน่ะ กาบ นั่นแม่เด็กน้อยแม่ นั่นเด เอามันคือลงมายางพี่ มันคิดว่าบักคิ้วอยู่พี่ มา มาเด้อมาดำนามาเบิ่งเด็กน้อยกินขนมเด้อพี่น้องบัดนั้นว่ามาดำนา
ผู้ใด
ผู้ใดบัว เอาหมวกถอดออกอีหยังหมวกอ่ะบ่ฮ้อนแดดบ่
อืม
เนี่ยเนี่ยมันเปลี่ยนสุด
อืม หยัง
หายใจกิน
ไอ้คิวผู้ใดอยู่นี่คิวอยู่บ้าน
จ้ะ
หนังเบิ่งหนังก็ดี
เข้าฤดูการดำนาแล้วทำนาแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่กาหวานเบิดแล้ว เหลือไม่ใหญ่กุหลาบ เห็นนะ
จ้า ไม่เลิกเลย
ยกถุงมาให้แม่น้ำพี่น้องเอ้ย เมืองเปียง มาดำนาหยังเป็นจังสัน ฮะ มาดำนาหยังเป็นจังสัน
น้องพิมพ์ซื้ออันนี้มามันสิมีรูปในสโก นี่น้องพิมพ์เห็นบ่ เห็นบ่แม่ภาพ
อืม เห็นบ่จ้าว่าสัน
เห็นบ่จ้ามันเป็นรูปแบบนี้นะ นี่น้องพิมพ์ได้อันนี้นี่ เอาไป ภาพแกะ อืมได้ตัวไฟ
แคมบัต
แม่ภาพได้ตัวไฟ เรายิ้มให้ โอ้ แม่ภาพ อะกำ ชน อืมเอาไว้
ของเหล่นนาง เอาไว้ทะเลน
อืม ยิ้ม ยิ้มเดียว ถึงต้นคอแล้วมั้ง มีสิมีพี่สาวตึงเหรอ
แซ่บว่ากินขนม เอิ้นเพิ่นกินน้ำแม่แม่ปื้อ หมด
บ่หยอก
ระวังหมดคันที่ขึ้นเด้อนี่พิมพ์
บ่หยอก
ศาสตร์อยู่ใส่บูศาสตร์อะ
ในภาพหรือเอามา
ไปสะไปเอาศาสตร์อยู่เถียงนา กิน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 เห็นเอง เด็กหน่อยพี่น้อง เทใส่สุดเจ้าของหยัง เทใส่สุดเจ้าของหยัง